แต่ละมื้อบ่ได้พากันได้อยู่ได้กิน เขาตะป่าหาเห็ดอยู่เบิดมื้อ ตอนเช้าก็แล้ว รอบบ่ายก็แล้ว เขาแม่น้องเหมยก็ไปตลาดกับฟ้าวมาแล้วก็ไปหาเห็ดอีกรอบ แท้ไปหามามื้อเช้านี่ก็ยังบ่ได้กินได้หนึ่งไว้ในหวดนะ อืม แต่ว่าอยากไปอยากหา คนก็ย่างอยู่ไล่ไล่ขี่รถไล่ๆเบิดมื้อมื้อนี้ พากันไปหาเห็ดเขาหังก็ฮู้ว่าเห็ดออกมื้อนี้แหละ กับมื้อวานนี่แหละเนาะ มื้อเช้าเดี๋ยวพากันไปก็ได้ อันมื้อนี้อันนี้ของยายรวย กับสาวลอยไปหาหังก็มา เบิ่งในขนาดคนหาหลายๆปานนี้มันยังบานอยู่เนาะ งดหลาย โอ้ นี่ อันนี้เห็ด เห็ดสมปีพี่น้องเห็ดรวม
เขาก็บ่แกงจักมื้อได้ บ้านก็หนึ่งมื้อก็หนึ่ง
เห็ดรวมนะจ๊ะ
โอ้ยแกงเธอถ้วยกับบ่เบิดแม่เอ้ย
นี่ มีทั้งเห็ดนาแลนาอ่อนเนาะ สีม่วงๆนี่
หนึ่งถ้วยพ่อ
อันนี้สิเป็นเห็ดถ่านเนาะ
ไปใส่อันใส่ผ้าขาวเฮาอะ
อืม เห็ดถ่านมันขาวๆ แต่พอเฮาจับแล้วมันก็สีดำเนี่ย
อืม
นี่ พอเฮาจับเฮาซูนแล้วมันก็ดำเข้าเนาะ เวลาเฮาแกงมันก็สีดำเขาเอิ้นว่าเห็ดถ่านเนี่ย แต่มันดอกแข็งๆนะพี่น้องแซ่บ แกงแซ่บเนาะ ดอกน้อยๆนี่เบิ่งแหน่ อืม เห็ดถ่านหลายเนาะ อืม
มันอยากออกเป็นโม่คือกันกับเฮ็ด
ผู้ใดแน่ที่มักกินแกงเห็ด มักกินเห็ดพี่น้อง หนึ่งจ้ำแจ่วมะนาว
มันแซ่บอยู่กินแซ่บ
เห็ดข่าก็มี
แจ่ว
นี่ อันนี้คือเห็ดข่า
แจ่ว
เห็ดข่าแต่ว่าไปจี้หอมได้แต่ว่าไปนึ่งออกไปนึ่งหรือไปแกงมาสิข่าข่าหึ่นๆเนาะ เขาเอิ้นว่าเห็ดข่านี่ อืม มันออกเป็นกอได้เห็ดอันนี้ อันนี้เห็ด เห็ดถ่านเนาะ มันอยากดำๆแล้ว อันนี้เห็ดนาแลนาอ่อน นี่ เขาแม่น้องเหมยยังไปหาอยู่ไปไปกับสาวัน
ไปสามโมงพวกพอจะมาหาหกโมงหมดเด้อ
อืม ยายรวยว่าอยู่ในป่าแล้วฝนตกแห้งแห้งเพิ่นว่า
อืม เข้าไปมืดคืออยู่เด้อ
เฮิม เฮิม
บ่ได้ดอก เข้าไปมันมืดได
มันเพิ่นมืดฝนนั่นเด้
อื้อมืดอยู่ในป่านะ
อันนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบพี่น้องจ๋า
หาย
จักแม่นจักมื้อแล้วอันพากันไปหาเห็ดนี่มื้อวานนี่กะ
น้อง เช้าแรงเช้าแรงอยู่
ตอนเช้าเพิ่นก็ไปแถวนี้ ตอนบ่ายเพิ่นก็ไปหาอยู่พุ่น
ไปหาแถวนี้ก็ได้อีก
เออมื้อเช้านี่เพิ่นไปก็ได้หลายบ่
ไปหาเฮ็ดไข่ก็ได้อีกแล้วก็แล้ว
มื้อเช้านี่เพิ่นบ่ได้ไปกับบ่าวหมีเด้ เพิ่นไปทางอีกทางหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นก็ได้หลายอยู่เพิ่นว่าเกือบเต็มกระตามื้อเช้านี่
ได้เฮ็ดหน้าอ่อนมื้อเช้า
อืม แต่ทางบ่าวหมีไปน่ะเขาเจ้าไปหลายก็เลยอั่นก็เลยได้บ่หลายบ่หลายมื้อเช้านี่เนาะ
มีแต่ดอก
มื้อวานนี่ไปบ่มีคนไปหาก็เลยได้หลายเต็มกระตา มื้อนี้เขาเจ้าฮู้ข่าวว่าเห็ดออกหลายไปเบิดหมู่บ้าน
คนหลายคนหลาย
ก็ยังได้
รุ่นขึ้นรุ่นลงนี่แม่ตาคนกันนะ
มื้อนี้ก็ พากันไปเบิดมื้อเด้ มื้อวานรอบบ่ายเขาเจ้าก็ไปแซวๆ สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนห้าโมงกว่าแล้ว
จนมันออก
เขาแม่น้องเมยเนี่ยยัง
ไป
บ่ทันมาอยู่
เดี๋ยวบอกน้ำมือเช้าไปอีก
ไป
ไปทางไหนมือเช้า
ไปทำผัก
เห็นว่าไอ้
แต่ดอกน้อยมันยังลายเลยถักผัก
แต่พุ่นก็คันค้นหาบ่หลายก็สิได้อยู่ค่อยว่า
ไปเด็กนะ
หาคอยห้าได้เลยเนาะคอยห้าจังได้คอยปืด
ก็พอได้เก็บอยู่มันมีดอกน้อยมันอยู่
เชื่อมไปอีกก็ได้เชื่อมหน่อย
ออกมันเก็บไปเรื่อยๆเด้
อันนี้เป็นครั้งแรกของปีได้พี่น้องที่เฮ็ดซัมเมอร์ปีออกเนาะเฮ็ดรวม
บ่ต้องไปแล่น
ปีนี้มันได้
ออก
น้ำเขาดอก
ออกเนาะ
แต่เก่าน่ะมันบ่ทันได้ออก
รู้จักแล้วบัดนี้
มันก็มาออกอยู่
คอยนางไปมองเขาอีหนุ่ยดี ตามแก้ตะพังนะ
รอบนี้ถือว่าออกหลายอยู่ผู้ใดก็ได้ เนาะ
ไปหาเฮ็ดแล่นน้ำหมูบ่ได้ดอก
ปีแรกเราไม่ได้เก็บได้เห็ด
อืม
เฮ็ดนะ
ถ้าไปหลายคนหรือว่าคนหลายอย่าไปวิ่งนำเขาเถาะเขาย่านบ่ทันกันไปแซวแซว เขาต้องคอยหาเคลียร์หา
ขี่มองเขาเขี่ยไปนะ
เพอดอกจูมมันน่ะมันมันบ่ทันโผล่ดินเนี่ย
เขาเขี่ยกองไว้น้ำขี้ดินนะเขาบ่เห็น
หลายคนเลยมันย่านบ่ทันกัน มันเลยบ่ได้ มื้อเช้าจนข้อยบ่ไปนำเขา ข้อยก็หาเก็บผู้เดียวข้อย ก็ได้อยู่ดอกจูมมันเขาบ่เห็นเขาย่างไวโพด เนาะก็พอได้เก็บอยู่ เอามาก็บ่ได้กินดอกพี่น้องหามาก็ดี แต่ว่าอยากหาเห็ดออกแต่ละมื้อนั่น
มันจะไป
ม่วน
ถ้าก็ตื่นแต่เช้าพุ่น
หาเกลือหมูซะก่อน
ยายรวยก็สองมื้อแล้ว
หาเกลือหมูก่อน
หาเห็ด นี่เพิ่นก็หังก็มา
ฝนตกแห้งเปียกเบิด
ฝนมันตกเพิ่นเลยมาเนี่ย ก็ได้หลายอยู่เนาะ อันนี้ถือว่าได้หลายเด้พี่น้อง อันนี้ไปรอบ รอบบ่ายรอบค่ำ ไปรอบเช้ามันหลายอยู่แต่ว่าเห็ดน่ะ ไปรอบใดกะพอได้เก็บเด้ครับมันออกน่ะ คิดว่า เขาไปรอบเช้าแล้วรอบเที่ยงรอบบ่ายแล้วบ่ได้บ่แม่นเด้ เขาไปเขาดูหาก็ดูเคลียร์ก็ได้คือเก่า เนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งของอันแม่น้องเหมย ไปกับสาววัน บ่ว่าเพิ่นไปป่าใดโคกใดอีก ยอมรับว่าคนหลายโพดโพเด้
มีแต่ออกแต่ที่หันเนาะ
เขาป่าก็แตกจวดจวดแต่ว่ามันก็มีแต่คนบ้านเจ้าของล่ะ
บ่อนอื่นคือสิบ่มี
ป่าหาเห็ดซุมื้อมันก็บ่ค่อยมีแล้ว มันซุมื้อที่เขาไปหากันก็มีแต่ป่าสองป่าที่มันออกนะ แต่ว่าป่าแถวใกล้ๆมันป่าน้อยมันออกบ่หลายถ้าป่าใหญ่คนก็ไปหลาย เนาะ เก็บม่วนเด้พี่น้องเก็บเห็ด ขนาดบ่มีบ่ค่อยกินเห็ดแต่ก็ไปนำเขาซุมื้อ ว่าแต่เห็ดออกเนาะอืม ผู้ใดที่มักแกงเห็ดคือคุณยายนี่ นี่แกงเห็ดสมปีเห็ดรวม เห็ดสารพัดอย่าง เนาะ อันนี้ก็ครั้งแรกของปีเลยเพราะฉะนั้นก็ออกสองสามมื้อนี่ล่ะ คนนั้นก็เริ่มไปหาหลายมื้อมื้อนี้ เมื่อวานนี่
หลายมือเลยดิ
เนาะ แต่ว่ามันออกบ่เกินสี่ห้ามื้อมันก็เบิดแล้วเด้ เบิดอายุไขมันแล้ว แต่ว่าเห็ดละโงกมันก็ออกเรื่อยๆแต่ว่าออกบ่หลายออกดำ ดอกไปเมื่อวานนี่ก็ได้หลายดอกอยู่แต่มื้อเช้านี่ ได้เห็ดละโงกดอกเดียว
เฮาได้ไล่จุ่มเร็วจัง
จำชองทงแหละ
จ้า
แม่น้องเมยนะก็มาแต่หาเห็ดพี่น้องไปกับสาววัน
ไปบ่ได้ฮอดป่าเฮ็ดน่ะสี่โมง
สิพ่อแข้งทง
ไปค่ำ
สี่โมงแรงจังว่า
คนหลายอยู่
จักชีวิตไผก็มีสองคนนี่แหละเนาะ
ป้าทองในยายรวย
ค่ำแล้วไผสิไปอยู่แถวโคก
น่ะก็ได้ลายเด้
มีแต่เฮ็ดหอนเนาะ
เนาะขณะเขาว่าเขาหาตอนเช้ามาเคลื่อนดอกใหญ่ซะ
คอยฮอดอันนั้น
โอ้ยเขาหาบ่ได้ทั่ว
ป่านที่ห้าเบิด
เนาะ
มันมืดเข้าไปในบ้านมันแอ่นะก็เออ
ป่านั่นน่ะ ฝนตก
ขนาด
บ่ได้หา
บ่ซ้ำนี่ซ้ำนี่มันก็
ช่วงนั้นพ้นโตก็ยังพากันไปช่วงนั้นพ้นโตแล้วเขาอ่วยออกมา
เคลียร์หาตามใหม่ๆบ่
ฝนตกเช้าชิเฮาไปนานฝนตกเช้าแล้วช่วงจังได้ไปก็ยังว่าสี่โมงแลงช่วงไปฮอด
โพดโพ
ของสวรรค์อีกกระตาหนึ่งบ่นี่ของไผของมัน
ป่าเฮ็ด แม่นแม่นของสวรรค์น่ะ
เออ
เออเขาก็ยังได้ได้ได้เลย
ของสวรรค์น่ะได้ช้ำมื้อเช้านี่แหละของสวรรค์
อืมของไผของมันเนี่ยนี่ของแม่น้องเมย
เฮาเฮาเลาะไปเรื่อยๆลุๆๆๆ
บ่ของแม่น้องเมยเนี่ยพอดีงามซ้ำนี่น่ะ
จะหาแต่แถวป่ามันแอน
เนาะ มันบ่ดอกน้อยแล้วก็บ่ดอกใหญ่เด้พอดีแกงน่ะ
ลงหอดห้องก็ห้องก็ห้องทั้งเทิง
มีแต่เฮ็ดหน้าแหล่หน้าอ่อนพี่น้อง
โง่ขึ้นมาห้องมันข้ามไปหาเฮ็ดคาเดียวนึง
เพิ่นไปวังค่ำ
ไปฮอดป้านะว่าสี่โมงแลงพ้นเช้าจังได้ไป
เฮาขนาดสองคน
อันเห็นเขาเจ้าอันขี่รถไล่ๆไปแล้วเขาไปใส่ทำพระบ่
หาเฮ็ด
เออเขามาแต่ถามพระไปนะเขามาแล้วเขาว่าสิไปใช่ ไปหาเฮ็ดเขาหัวขวัญของคำเลยเนาะคำยังว่าเขาแล่นไปหาเฮ็ด
เบิ่งนะ
อ๋อเขาเข้ามาเลยเนาะ
บัดของอันยายรวยกับสาวลอยเพิ่นดอกน้อย
ใช้เบิ่งในป่า
จากไหนนะ
นะของเพิ่นน่ะดอกน้อยกับดอกบาน
โคงไฟแดงนะ
บ่ได้มีดอกนุ่มอันนี้เพราะมีแต่ดอกกัน
แล้วนะ
ไปแถวป่ามันแอน
แบบพอดีงาม
แต่ว่าเขาไปว่าหันคนตก
ก็ได้ครึ่งกระตา
ออกมาเขาบ่ได้
ฝนตกแห้งมันมืดมาบ่แน่นั่น
นี่คือบ่พอแบบนี้
ไปก่อนมั้ง
แล้วไปจอดรถไปใช้ค่ะ
อยู่หันแล้วนะโกบก
ข่อยไปแต่เพิ่นพูนเพิ่นตก
เจ้าไปจอดรถอยู่ไส
ไปหาเฮ็ดมาจนว่าห้าโมงครึ่ง
กกบกคือบ่เห็นรถเห็นลางเลย
ไปสี่โมง
ลัดออกไปนะ
โบชุเฮาจอดอยู่กลางป่าพูนเขาล้างฝนตกเขาน่ะไปก่อนฝนตก
บ่ทันได้ไป อยู่ในกกบกแคมป์ป่าวัดแน่นั้น ในเดินนั่นเดินนะเนี่ยเขานะมองเคยจอดนั่นแหละกกบกหน่อย
กกบกน้อยอันนี้อยู่ในเดินป่านั่น
อืม
ชุมข่อยออกมาแล้วฝนตกชุมข่อยก็ย่างออกมา
ออกมาแล้ว
ฝนตกนะเขาออกมา
ฝนตกนะชุกข่อยบ่ทันได้ไปเนาะฝนตกเช้าพี่จะได้ไป
ฝนตกชุมข่อยก็ได้ไป เขาก็มาแต่ตลาดฝนตกอยู่เฮือนพุ่น
ฝนตกนะอยู่เฮือนยังบ่ทันได้ไป
เจ้าเขาป้า
เสร็จแล้วได้กินยาย
มาอีจอยยังประเทศผ้าแม่เพิ่มแต่ผ้าอยู่โอ้ยอย่ามันสะชูเนาะชู
ตัวกระตุกมาใช่
มันบ่มีทุนทาน อยากลบมันนี่บรรณคำก็ลบ
มีแล้วว่าคันคันนั่งเขี่ยหา
โอ้ยเขาไปอยู่เบิดมื้ออันทำพระนั่น
ขนาดเคียนขนาดเคียนน่ะได้ มันดอกน้อย
นั่งเขี่ยได้
แต่ของเขาผัดดอกน้อยหลายนะ
อีด่าบ่ได้เครื่องกระตาได้อีด่าได้เครื่องกระตาผู้ใหญ่หนึ่งอี
ดอกน้อยๆไง
เก็บจะกระจะ
ด่านะ
นั่นว่ะ
มันมันเขี่ยหาเอาเสียมสุเขี่ยหา
เออมันคอยเคียนน่ะได้
งามเด้
ทำเคียนน่ะ
อย่าไปไว้คันไปนะหูหูที่
เที่ยหาน่ะได้
อืม
จะบูว่ามันก็จะบ่ได้
ดอกน้อยก็หลาย
เลาะไปเรื่อยคือเลาะโคกไป
เฮ็ดทานหลาย
บ่ได้บ่ได้
เรื่อยๆคิดว่าสิขาวหุ่งฉันดอก
กระตุกมาเก็บใช่
ไปเบิ่งคักๆเข้าไปนั่งเชาะหา
คือเฮาไปเช้านี่คือกันแล้วคือเขาไปหาง้อค่อยบลืมลืมเลยช่วงเขาน่ะไปป่าช่วงช่วงน่ะคอยหา
ซ้ำนี่เนี่ยพอดีงามเนี่ย
โอ้ยพริกนะร้อน
เนาะ
ยังได้ได้มื้อเช้านี่นั่น
สองบ่
เฮ็ดรวมเฮ็ดสามปีพี่น้อง
เขาขอจะทงไปไว้บ่ได้
อืม
ทั้งเฮ็ดข่าเฮ็ดดินเฮ็ดแดง
ถุง
เฮ็ดนาอ่อนเฮ็ด
มื่นสิไป
ท่าน มือสิพากันแปลงได้อีกเหรอ
ห้วยแดง
ห้วยแดง
เข้าไปในป่าเหมือนแอ่น่ะน้ำมันคือกันเลยเนาะหุ่งเราเก็บป้า
คนว่าสิไปหาซื้อคนสิบ่ถ่ายคลิปดอกเจ้เพิ่นว่ามาเบิ่งแน่เพิ่นว่า เฮาเว้าสิไปหาแล้วป่าเหมือนแอ่นะผมบ่ได้หมู่เดียว
คอยกับพ่อนั่นแล้วมื้อเช้านี่นะ
เออ
เท่านั้นแล้วบ่ได้เลย
บาเก็บหมูเรื่องแล้วผัดมีช่วยหมดไปย่างไปหมดดอกช่อง
เอากระโตกขึ้นมาบนกระโตกน้อยนะ
ช่อยหม้อบ่ได้หมู่เดียวค่ะ
เอากระโจกนั่น
จะได้อันนั้นแล้ว
มาเก็บใช่
สวัสดีจ้า
มื้ออื่นบ่ไปดอกเฮาเมื่อยเลย
เออเมื่อยก็เป็น
เอาก็เป็นแต่ว่า เลือกไปหาเลาะแถวนี้บ่หวะ
คนก็ไปเบิดมืออีหลีรอในแต่ละมื้อ
บ่ได้ชวนประแพงไปหาเลาะ
ก็ยังได้ได้เขาพวกที่มานะมานะข้ามเข้ามาแต่ขึ้นสะพานนะเขาก็ได้เครื่องกระต้าไปเลย
ตาใหญ่ๆนั่นเนาะ
บ่แสดงว่าเฮ็ดนี่มันก็ออกหลายพอสมควร
เขาก็ได้
เห็นอยู่
คันเฮาหาดูหามันก็พอได้อยู่เด้
เขามานะฮะ
ผู้ใดหาไว้แน่ก็บ่เห็น
ซุมเฮาน่ะบัดมือได้เต็มตาเพิ่นบ่ไปสองรอบ บัดมือได้เฮ็ดบ่หลายเพิ่นไปสองรอบ
บ้านอะไรกันนะ มันนะพวกกันหลายคน
อืมเห็ด
แต่ว่ามันอ่อนงามได้เห็ดนะมันหุ่มอยู่แล้วมัน
เออบ้านน้ำพวกนะคำ
เนาะ
งาม
แข็ง
เออไปทางใดทางมาโผล่มานี่อีกอะ
ดอกกำลังจุ
ยังโหมอยู่
ทงอีหยังนี่นะ
ทงเขาในถิ่นใช้ทงพักเรือมาแต่ตลาด
เอานี่ค่ะพริก
สรุปขายเบิดแล้ว ผักนะ
จากจากทำอีเมลมาจากเรือทำใด
มันเด้
มันมีหยังเหลือแน่ดอกกระเจียวเบิด
นี่ข้าวมาพริกเขาเลยทันได้จ่ายเนาะ
ยังก่อย
ยังเหลือก่อย
ก่อยสิบเอ็ดธงกับหยังวะ
ย่าครับแม่มันจะนั่ง
แล้วก็เจียนะสิเบิดผักบัวละพายังเหลือ
อย่างอื่นน่ะเบิด
ผักบัวละพากับเบิดพออีเมลเราเล่ให้เขาเบิด หาบาทสิบพันก็เล่ไปเลย
อืมเลยเลย
บัวละพาเลยซอง
ไปลงตลาดก็ได้ฝนตกแห้งพี่
เอา
เหลือหมัดหนึ่งเอาไปตู้
น้องเอิดเอิดมา
ทำเลย
ซองหมัด
อันนี้ค่ะมา
ไปเมื่อยายรวยมื้ออื่นจะไปหาใหม่
ฉันนี่ละจ้าจ้า
เอานะแม่
ไม่ไม่ได้ไปอยู่นะมันเหลืออะไรกะ
ไปตู้ยังบ่เอาเมื่อ
เพื่อนเอากับนี่แม่
เออมันเหลืออะไร
อ้าวบอมันเก็บ
บ่อันนี้มัน
เฮ้ย
แล้วแล้ว
เก็บแล้วเมื่อรถ
มันเก็บแล้วเลยเฮ้ย
ว่าไปขายแต่มันก็ยังเหลือกันมาไง
ว้าทุก
เบิ่งแน่
มัดสิบบาททำมันก็คือยี่สิบบาท
ปลาแกง แกงเฮ็ดได้กระตาละใส่เบิดทันแล้ว
อย่าบอกนะมื้ออื่นนี่แปลงใดยายรวยป้าใดอีก
บ่ไปเนี่ย
ไปเลย
ย้อนไปอีกเหรอ ไปหลาบแหละ
เฮา เฮาก็บ่ไปบ่ไป
หลับเลยเลย
ว่ากับหลาบยังไปอยู่มันบ่หลาบ
ไปจนกว่าเฮ็ดสิเช้าออกพุ่นละ เออ เมื่อวานนี่ไปสองรอบพุ่นน่ะ
รอบทองบ่อยากพอหอนแกงบ่เพิ่นน่ะเฮาผัดมื้อวานเฮ็ดไรเฮาบ่ไปรอบสองแล้วเนาะมื้อนี้เฮ็ดน้อยเพิ่นแล่นไป อุ้ยคันแม่นเฮาไปรอบสองเมื่อวานเลย
พาหลานไปหาเห็ด
ได้ตอนขอชวนเจ้าโอ้ยขี้ข้านนะท่านเจ้า
แม่น
ท้องกำลังไปเช้า
เทลงไปเลยยาย
น่าสิเป็นเฮ็ด
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
เบิ่งเบิ่ง
หมดแล้ว
นี่
เหลืออยู่
แท้จริงนะอยู่ในป่ามันก็ดอกงามอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเฮาใส่กระตาแล้วเก็บเข้าเก็บออก
ต่ำไปต่ำมาแถวป่านะบูไปบูมามันก็แตก
อืม เนาะ แล้วมันก็แตกกระมุนนำ ก็ถือว่าได้อยู่เพราะได้แกง เห็ดแม่น้องเหมยไปหา
ลงหอดบ่ฮอดห้องบ่ขี้หินหม้องแถวเคยเก็บฮอดบ่ฮอดครับ
มื้อเช้านี่ก็แม่นคนบ่หลายโพดโพอีหลีนี่ก็สิได้อยู่ คนได้สี่สิบห้าสิบ
ระวังมีด
แล่นอื้ออื้อปานฝูงงัวฝูงควายอะโลด
บลุ่ม
โพดโพพากันหา คันเขาบ่ค่อยได้มื้ออื่นเขาก็บ่ค่อยไปอีกแล้ว
เออ
เนาะ
จักแค่บางคนมันก็สิคิดคือเรา
ไป
ก็พอได้อยู่เด้มื้อนี้ผู้ใดไปก็โอเคอยู่
ว่าพอได้เก็บ เราว่ามื้ออื่นน่ะคนสิยังหลายอยู่มื้อ
มื้อนี้พี่น้องผู้ดีแกงส่ำนี้
คนก็บ่หลาย จักมันก็เรื่อยๆหาไปโลดดวง
มันก็พอได้เก็บอยู่คันไปก็ สิเฮ็ดให้กินยายแกงบ่คุณยายก็เบื่อเฮ็ดแล้วล่ะ แล้วกินสองมื้อแล้ว แต่เก่านั้นเราอยากแกงสดร้อน
แกงเฮ็ดหยัง
เข้มๆเพิ่นเอา
ๆอันนี้นึ่งไว้ยังไม่มีผู้กินอยู่
อันนี้เฮาจึงเฮาแบ่งแกงบ่ไหวคืออยากแกงเฮ็ด
แกง
คือสิแซ่บ สดร้อนๆ
สิแบ่งแกงอิหยังมันก็มีอยู่เท่านี้
แท้จริงดอกน้อยมันนี่แกงแซ่บเนี่ยๆเนาะ ดอกน้อยมันนี่แกงแซ่บมันกรอบ
มาเด้อค่ะมาเก็บจ้ะ
เบิ่งแหน่พี่น้อง เห็ดสมปีออกบ่ได้พากันอยู่กินแต่ละมื้อ เข้าป่าหาเห็ด เนี่ย ดอกน้อยแบบนี้แกงแซ่บเนาะกรอบๆแกงใส่ส้มผักติ้ว ใส่ผักอีตู่หอมๆสดร้อนๆ อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิแกง
ผู้ขายมักพริกนี่ก็สิโพดสิโพอยู่หัวเนาะเขาว่ามีหาทงก็มาหม่องเดียวก็เบิด
ที่ได้เบิดมาพริกมันยังว่าเบิดเลยพริกกระเบิด
แต่พริกรับเฮ็ดเผ็ด
ของยายรวยแล้วก็เอามื้อแกง
มีเลยก็ได้หลายเติบสองคนนะ
จนสี่โมงจังได้ไปหาเห็ด
ท่านไปแต่เว้นก็สิได้เลาะเฮิงอยู่
มื้อนี้เขาเจ้าก็ไปเบิดมื้อได้
ท่านไปเลาะชั่วโมงเดียวกัน
แต่อยู่พุ่นน่ะฝนตกแฮงยายรวยว่าเฮิมเฮิมจนน้ำป่าไหล คิดว่าปลาสิลงโตงมาทางนี้ฝนพรไหลหลังคาพอหยุด
แต่มันมา ของมันนั่นเนาะป่ายมัน งามเฮ็ดเนี่ยมอง เฮ็ดนี่แหละ
ปิดไฟเลยค่ะ
แกงแซ่บเด้อพี่น้องคล้ายๆคือเห็ดกอล่ะเห็ดกอก็ออก
เฮ็ดก็ก็ออกเฮาบ่ได้ไปหา
เฮ็ดก็เลยแสะ
แขกก็บ่ได้ไปหายาย
วันไปโทรไปหาใครแสงบอกเจ้า
ก็ได้อยู่เขาไปหาก็ได้
ออกแต่มันออกบ่หลายคือเห็ดสมปี
ยายเนี่ยเรามาขายในตลาดนะสามธงเฮ็ดก่อนนะดอกน้อยๆเนี่ยนี่คือจะเป็นไปเขี่ยนี่นี่
แต่ว่าถือถือว่าออกหลายเด้อพี่น้องรอบนี้น่ะ
แพงบ่จ้ะ
เขาเจ้าไปก็พอได้แกงอยู่
แล้วเออเราใช้ธงธงละหกสิบบาท
คันออกบ่หลายอีหลีนี่บ่ได้เด้คนหาหลายปานนี้แต่ว่าไผไปก็ได้มื้อเช้านี่ เนาะ
มันโมงบ่
บะน้ำมองอิหยังยายอันนั้นเด้
มาใส่
หญ้าสะ สะดำหน่วยนั่น
เออ
นั่น
แข็งน้ำนาจะคือเฮ็ดก่อ
เดี๋ยวมันแข็งดู
มื้ออื่นไปอีกแม่นบ่นี่
มันจะกินอะไรเนาะ
ไปทางใดทำพระหรือไปทางใด
ไปก็สิไปเคลียร์ถ้าทำพระนั่นแหละ
แต่ว่าไปมันก็พอได้อยู่ ก็พอได้เก็บอยู่
มันค่อยหาก็ได้
เนาะเพราะมันออกเรื่อยๆยังมีดอกน้อยมันอยู่ การไปหาเห็ดกระดวงไผดวงมันนั่นล่ะ ผู้ใดน้อยได้หลาย แต่ก็พอได้เก็บ นั่นแหละพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ มื้ออื่นก็รอติดตามตอนต่อไป เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าว่าสิได้บ่
แกง แกงสดร้อนๆจังบาท
ไปแล้วท่านผู้ชม
ไปดี
สบายด
สีบายดี
กินแต่เฮ็ดแต่บัดนี้ดอก
ผีเห็ดจับ แต่ละมื้อบ่ได้อยู่ได้กินไปมื้อละสองรอบสามรอบยายรวยก็ดี
ไปมื้อเช้าไปมื้อแลง บ่ไป